สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบพ้อกับ บ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง โอ้หักกะลำมันบังตาพี่น้องเลยนะ อ่ะวันนี้ก็เป็น คลิปกินที่เก่าพี่น้องเป็น ตำข้าวปุ้นรวมมิตรตำภาษาแตกนี่แหละพี่น้องมา ผมเบาหลายพาพี่น้องลุยเลย ใส่ซอมเลยพี่น้องมือแสบมือนี่ สู้กินมือไม่ได้คือว่า กินมือสิแสบกู วันนี้ตำใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งนาเลยพี่น้อง ผักบุ้งนาเอามาลุก ยำนี้งามเลย ครับต่อสดหอยก่อน ฝากระหอง ฝาจะไปกินข้างนอก ฝนจะห้ำห่อ ผักบุ้งนาบางรสงามขนาด หอยนาตัวพวกเหยื่อเลยตัวนี้ โอ้ โอ้ ไข่ ยัวเลยพี่น้อง ดูนะ หอยนาไหม จัดให้พี่น้องกันคำนี้ เบิ่งรสหอย ออกเบิดพวงเดี๋ยวนี้เลยแม่ แกะยามใดก็ขาดเว้ย ผักบุ้งนามันแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย คือปลาคือกลาง เริ่มเผ็ดแล้วเด้อบาดนี้ ตำเผ็ดแฮง ผักบุ้งนา ยอดงามๆ แล้วก็หอยนา บ่ออก ลวกมันสุกบ่วะ สะตอ ขออนุญาตใส่ซ้อนเด้อพี่น้อง มันมื่น จับบ่อยู่ ข้าวปุ้นบ่เหนียว ข้าวปุ้นบ่เหนียว คือคันภาษาไทย ผู้ใดพอใส่มือก็ใส่อยู่ มันกินมือมันแซ่บกว่า คำนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง ตอนบักหอย เอา เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เหงื่อไหลไคลย้อยแล้วเนาะ เวลาก็พอสมควรเนาะ อ่ะ ฝากเลยติดตามแล้วกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงแค่นี้ อ่ะ สำบายดี สวัสดีครับ